ช่วงสังคม นะครับสังคมสมาคมเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็สมาคมเราก็ไม่ได้มุ่ง หวังผลกำไร อะไรอยู่แล้วนะครับเราก็อยากมีส่วนช่วยสังคม นะครับอันนี้ทางสมาคมก็คงต้องประสานกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นนะสมาคมก็คงเข้าพบหารือกับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหน่วยราชการต่างๆภาคเอกชน อันเนี้ย เพื่อที่จะ ไปเหมือน ไป นำเสนอ วัตถุประสงค์ของสมาคมเราว่าทำอะไรกันบ้าง นะครับมีจะส่วนช่วยอะไรในแง่สังคมเนี่ย นะครับผมคิดว่าช่วยได้เยอะนะครับ และที่สำคัญจะช่วยสร้างงานให้กับ ผู้ฝึกสอนด้วย ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่า สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ย มีโครงการที่จะดูแล ประชาชนหรือว่าดูแลเยาวชนในพื้นที่เนี่ยโดยผ่านกีฬาฟุตบอลเนี่ย อันนี้ก็มาให้เราทำโครงการได้ นะครับ ซึ่งเราก็เป็นสมาคมที่จดทะเบียนถูกต้อง นะครับซึ่งทั่วประเทศเนี่ยผมว่า ก็แค่หน่วยงานเดียวเนี่ยผมว่าจริงๆก็ใช้ได้เยอะหรือ แม้ทั้งกรมราชทัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ นะครับ เรามีโค้ชอยู่ในมือเนี่ย พอสมควร นะครับโค้ชเหล่านี้ก็จะลงไปตามโครงการต่างๆที่เราจะดำเนินการนะครับโค้ชก็มีงานทำมากขึ้น และที่สำคัญเนี่ย ได้พัฒนาความรู้ความสามารถที่ได้อบรมมานะครับ ถ้ามีความพร้อมก็สามารถที่จะขยับ ไลเซนส์ขึ้นมาได้อย่าง C นะครับถ้าเรามีงานมีอะไรที่กิจกรรมที่ทำแล้ว นะครับ ทำให้ตัวเองมีการพัฒนาเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของไลเซนส์ได้จาก C มา B มา A หรือแม้กระทั่งไป Pro License ก็เป็นไปได้ นะครับอันนี้ก็สมาคมก็จะทำควบคู่กับสังคม ไปด้วย ก็อยากจะบอกพวกเราว่าเนี่ยมันมีอะไรให้ใน3วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ย ทำได้หมดเลย นะครับ ก็มีคนเคยถามผมว่าเอ๊ะ ผมมาเป็นเนี่ยแล้วมันโครงการมันใหญ่เกินไปไหม นะครับผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้มองโครงการเนี่ยใหญ่หรือเล็ก นะครับแต่ผมถือว่า วัตถุประสงค์ เราสามารถ ทำตามที่สมาคมเนี่ยมีวัตถุประสงค์ได้ ในทุกๆประเด็นผมมั่นใจผมก็ผ่านระบบราชการมาก็เยอะแล้ว แล้วมาบวกผนวกกับที่เรามี ประสบการณ์ในการทำทีมฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะ เป็นสมาคมที่มีส่วนช่วย วงการฟุตบอลได้ แน่นอนนะครับใน3 4ประเด็นที่ผมพูดถึงเนี่ย นะครับก็อยากจะสื่อ พวกเรานะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวคณะกรรมการ ชุดใหม่เนี่ยนะครับเราจะทำงานกันอย่างไรแล้วผมก็คุยกับทุกคนแล้วว่า เรามาช่วยกัน นะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับ คือชื่อก็บอกแล้วผู้ฝึกสอน ก็คงต้องเน้นผู้ฝึกสอน เป็นอันดับแรก ส่วนเรื่องเยาวชน นะครับจะเน้นเรื่องของการศึกษาควบคู่กับการเรียนรู้เรื่องอาชีพฟุตบอล ส่วนสังคม นะครับก็คงต้องดำเนินการ อย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคงจะมีหลายหน่วยงานที่ จะให้สมาคมเนี่ย ในเมื่อสมาคมมีโค้ชที่เป็นสมาชิก อยู่พอสมควรเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าคงจะมาใช้ หรือมาให้เราทำโครงการต่างๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็อยากจะอธิบายให้สื่อมวลชนเห็นภาพว่าเนี่ย วันนี้เรามาแสดงความพร้อมนะ ไม่ใช่แบบผมมาอยากดังอะไรหรอกแต่ว่าผมอยากให้สังคมรับรู้ก่อน จะได้มีการ มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน นะครับก็อยากให้มองสมาคม ผู้ฝึกสอนนะครับกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอล นะครับที่เราจะพัฒนาอย่างเป็น รูปธรรม สมาคมก็ จะบูรณาการ ร่วมกับ นะครับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อย่างเต็มที่ นะครับ